สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการเล่น PVP นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ Kukku ได้ชุนหลีมานะ แล้วก็อัปเกรด Ultra Master เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยไปดูคลิปนะคะ กดมุมขวาบนได้เลยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเอาชุนหลี เข้ามาในทีมแล้วนะ แล้วเราก็จะเอาไปเล่นกัน มาดูว่าชุนหลีเนี่ยเมื่ออยู่ใน PVP นะคะ จะช่วยทีมให้ได้แบบ แค่ไหนแค่ไหน และเราจะสามารถหลุดพ้นไปจาก <laughs> เตอร์หนึ่งได้หรือเปล่า <laughs> มาดูกัน คนนี้จะเล่นกับทุกคนเลย กับทุกคนหมายความว่าคนที่มีคะแนนมากกว่านะคะ ก็ จะไม่อิดออดเลย จะใช้ชุนหลีลองดูว่าชุนหลีจะช่วยแบบได้เยอะแค่ไหนนะคะ มาดู ดูสิว่าชุนหลีนี่จะเก่งแค่ไหน อันนี้ชุนหลียังไม่ออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ชุนหลีนี่ มันยังไม่ยอมเรียกชุนหลีมาให้อ่ะ โอเค กดเรียกเองก็ได้ เรียกเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุนหลีออกมายัง ตายไปยัง อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้โห โดน โอ้โห เกลี้ยงเลย ตาย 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 ฉันเกลี้ยงเลย ฉันเกลี้ยงเลย ฉันเกลี้ยงเลยนะ ฉันเกลี้ยงแกก็ต้องเกลี้ยง เกลี้ยงเจอเกลี้ยงเลยค่ะนี่ <laughs> มาดูกัน นี่ต่างคนต่างไม่มีอ่ะ <laughs> เกลี้ยงกันทั้งคู่สองทีม มาดูกันว่าใครจะเอาตัวออกมาได้ก่อนกัน แล้วก็ใครจะสามารถพลิกเกมได้นะคะ ตอนนี้นะคะ คือ <laughs> เมื่อกี้นี่ต่างคนต่างหมดอ่ะ มาฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านเขานะ ได้เปรียบกว่านิดนึง ได้เปรียบกว่านิดนึง แล้วก็เรากำลัง เอ้ย เราเดินหน้า เราเดินหน้า พูดเลย เราเดินหน้านะคะ คืนนี้แบบเราเล่นด้วยออโต้นะ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้ก็แอบแบบกดเองไปทีนึงนะ อยากได้ชุนหลีออกมานะคะ แต่ชุนหลีเนี่ย สังเกตไหมว่าชุนหลีเนี่ยยืนไกลมากนะคะ ยืนระดับแบบเรือดำน้ำเลย เพราะฉะนั้น มันก็เลยแบบไม่ค่อยโดน skill ปะ เนอะ กดคูณ2ไปเลยนะณจุดนี้ อยู่หน้าบ้านแล้วไง หน้าฐานละ คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ของฉันก็หมดแล้วด้วย นะคะ <laughs> ของหมดเกลี้ยงขนาดนี้ Hurry up แล้ว แล้วก็ yes เรียบร้อย เอาชนะไปได้ค่ะ โหบวก 42 บวกเยอะมาก โอเค เลื่อนมาอยู่อันดับที่ 11 ของ Master 1 แล้วนะคะ ไหนๆๆอันนี้เขาคะแนนน้อยกว่าเรา โอเค เราไม่เล่นนะ เราจะเลือกคนที่คะแนนมากกว่าเรานะคะ แล้วก็ถ้าเจอเราก็จะเล่นเลย นี่ไง โอ้โห ชุนหลี2ตัว คิดถูกปะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คะแนนมากกว่าเราปะ มากกว่าเยอะด้วยนะคะ <laughs> มีชุนหลี2ตัวเลย ฉันจะตายไปเนี่ย ชุนหลีเจอชุนหลี ที่มากกว่า ชุนหลีเจอชุนหลี2ตัว มาดูกัน รอดไหม ชุนหลีเจอชุนหลี2ตัว <laughs> โอ้ แล้วยังจะมีดอกจอมโจรคิดด้วย โอ้โห โอ้โห แม่ อย่างนี้เลยเหรอ โหดร้ายอย่างนี้เลยเหรอ โหดร้ายต่อใจเหลือเกิน มีทั้งชุนหลี2ตัวจอมโจรคิดและแมว แล้วก็เคบับ โอ้โห โหดโคตร บางทีก็จะโหดไปนะ <coughs> เสียงหายเป็นพักๆนะคะช่วงนี้ อย่าไปยอม เราต้องเดินหน้า ต่อไป อย่าไปยอม เราก็พยายามเอาชุนหลีออกมาค่ะ เผื่อจะช่วยอะไรได้ เอ้ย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  อะไรคือการที่โดน อะไรคือการโดน ประชิดหน้าบ้านขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เราก็ประชิดหน้าบ้านเขาบ้างแล้ว โชคดีที่เมื่อกี้มันแบบ ไอ้นี่เหมือนกันแบบพัดเหมือนกันอะ เอ้ย เอ้ย เอาเว้ย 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 ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน แล้วก็ดูจะดี ดูจะดี ดูจะดีด้วยนะ ดูจะดีนะ ดูแบบ ดูน่าจะรอด เพราะว่าชุนหลีออกมาก็ตาย เพราะว่าตอนนี้เราแบบ คุมหน้าบ้านอยู่ คุมหน้าบ้าน โอเคกับคูณ2ไปเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เฮ้ย แล้วเราก็จะชนะเหรอ จะชนะเหรอ จริงเหรอ จริงดิ จริงดิจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ชนะ โอ๊ย เกลียดเสียงตัวเอง เสียงจะหล่ำไปไหน โหบวก36กันไป ว้าขึ้นมาดูอันดับที่3เลยของ Master 1มาดูต่อดูต่อโหตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวนะ3098โอเคต้องมากกว่า3098คนนี้มากกว่าโอเคจัดไปค่ะ <laughs> บอกแล้วว่าตื่นเต้นมาก ไปฮะ เราปล่อยออกไป2ตัวนะคะก็คือตัวแชมเปญกับมูน เพราะว่า2ตัวเนี้ยเป็นตัวแบบตัวแชมเปญก็เอาไว้แบบเคลียร์นะแล้วก็ตัวมูนก็เอาไว้แทงนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยแหละเราจำเป็นต้องเอาชุนแหละ <laughs> อาจจะต้องเอาชุนหลีออกมาช่วยหน่อย พูดจาผิดไปผิดมาอยู่เนี่ยอะ ยังชุนหลียังไม่ออก ชุนหลีไม่ออก ชุนหลีไม่ยอมออก ชุนหลี กดเองก็ได้ <laughs> กดชุนหลีเองซะเลย เขาอมตะแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราพัดนะคะ นี่คือจะสามารถที่จะแบบ วางใจได้ว่านางจะไม่แบบ นางจะไม่อมตะตอนที่เราพัด ก็เชงกันอยู่ตรงนี้เชงกันอยู่ตรงนี้ยังเชงกันอยู่ยังไม่มีใครสามารถทลายกำแพงของอีกฝั่งได้ ก็ยังเชงยังเชงและไม่มีการเดินหน้า ไม่มีการเดินหน้าตอนนี้ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม เอ้ย เอาแล้วกุ๊กกูเดินหน้าฮะโอ้โหปาด เฮ้ยเราเดินว่ะ เฮ้ยเราเดินอะ เฮ้ย จริงใช่ไหมเนี่ยจริงใช่ไหมเนี่ย มาแล้วฮะกุ๊กกูเดินหน้ามาแล้วฮะ เฮ้ยนี่มัน ต้องเป็นเพราะชุนหลีแน่ๆคุณค่าที่คุณคู่ควร ต้องเป็นเพราะชุนหลีแน่นอนอ่ะ ดูดิมีความโหดร้ายเอ้าแล้วมันไม่พัดหรอ เอ้าไม่พัดด้วยอ่ะของไม่ได้ใช้เลยอ่ะ หรือแบบบอทมันแบบ ฉันถอดใจแล้ว อะไรอย่างงี้ปะ อะไรเนี่ยทำไมโอ้โห ชนะขึ้นมาทำไมขึ้นมาตำแหน่งเดียวเองเนี่ย3125นะคะตอนนี้เรามาหาคนที่จะเล่นต่อไปนะคะ3125 3170โอเคจัดไปแชมเปญ2ตัวชุนหลีแล้วก็น้องอ่าง เป็นตัวที่ไม่ค่อยอยากเจอทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาเปรี้ยวกับชุนหลีไงเรามีชุนหลีไง ปึ๊บไม่โดนใครเลยแชมเปญตูโอเคและแชมเปญก็โดนจึกไปหนึ่งจึกแล้ว เขามีช้างด้วยค่ะ แล้วก็มีน้องช็อกโก้ โอเคอุ๊ยนางกดชุนหลีออกมาให้เลย นางกดชุนหลีออกมาให้ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดูซิจะเป็นไงบ้าง เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดินไหมเดินไหมชุนหลีออกมาแล้วช่วยเฮ้ยเดินนะเนี่ยเดินนะเนี่ยเฮ้ยเดินหน้านะเนี่ย เอ้าเป็นเล่นไปเดินหน้านะครับ อ้าวโอ้โหน้องรันน้องรันหายไปเลยอะน้องรันอะ มันอาจจะเป็นที่เพราะ skill ชุนหลีไงที่เป็นแบบเพิ่ม hit rate นะคะทำให้เราโจมตี โดนมากขึ้นนะคะเฮ้ยอะ ตอนนี้มาหน้าบ้านแล้วนางก็เลยพัดและนางก็อมตะโอเค เราพัดกลับนะคะ แต่ฉัน <laughs> แต่ตัวฉันหายหมดเลย ตัวหายหมดเลยค่ะ ไรแวะ อ้าว ช้างโดน missile ค่ะ เกลี้ยงเบย เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วตัวข้างหลังฉันหายหมดเลยอะ หายเกลี้ยงเบยอะ ไม่ได้แล้วต้องรีบเอามานะคะ นี่คือแบบ เอ้ยชุนหลีไปไหนอะชุนหลีเอาชุนหลีมาหน่อยเร็วไม่งั้นฉันจะตายไม่งั้นฉันจะตายฉันจะตายอ้ายเฮ้ยเมื่อกี้มันจุดเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยทำไมเนี่ยฉันน่าจะชนะนะเนี่ย ไม่ใช่นะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วจุดเปลี่ยนตอนที่พัดเมื่อกี้แน่ๆเลยค่ะ แน่ๆเลยอะ เราตายเยอะไปไงแล้วเราก็โดน missile นะคะ โหจุดเปลี่ยนเลยอะจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยน เขาเลยได้ทีเลยอะ เราคงดันออกมาไม่ได้แล้วเนาะ น่าจะสู้ไม่ได้เนาะ แต่เขาก็ฆ่าเรายากมากนะคะ แต่แบบ ดันออกมาไม่ไหวอ่ะติดฐานแบบนี้มันดันยากอ่ะ เฮ้อแพ้เลย เอาวะ อันดับไม่ได้หล่นนะคะ3อะไรนะ3100โอเค เราจะต้องกระดึบขึ้นไปให้ได้3100 คือตัวเมื่อกี้มันก็โหดไปไง คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้เล่นให้น้องๆดูนะ พี่กูจะหาตัวที่แบบ <laughs> เอาชนะได้ง่ายที่สุด นึกออกปะ หานานมากเจอสักทีนะคะ 3104 โอเค เขามากกว่าเรานิดเดียวเท่านั้น ไม่รู้ว่าถ้าชนะแล้วจะได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ถ้าแพ้เนี่ยน่าจะลบเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าคะแนนใกล้กันมากๆ นี่ไง ลางมาแล้ว ลางมาแล้วเมื่อกี้แชมเปญยิงไปไม่โดนใครเลย ลางเริ่มมา เอาล่ะ เรียกชุนหลีออกมาแล้วค่ะ ชุนหลีจะช่วยอะไรได้ไหม ชุนหลีเธอจะพลิกเกมไหม เอ้ย กดผิด กดผิด โอ้ย กดผิด ทำไมต้องกดผิดตอนนี้ด้วยไม่เข้าใจ กดผิดนะคะ เมื่อกี้นะคะ โอเค ดูโอเคไหม ดูโอเคเนาะ ยังดูโอเคอยู่นะ ว่าไหม <laughs> มีความเล่นผิดด้วยอ่ะ เมื่อกี้กดมั่วมาก กดผิดอ่ะ โอ้โห เอาวะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะได้เปรียบ ดีนะสติยังมีอยู่ <laughs> สติยังอยู่เมื่อกี้ โอ้โห เล่นผิดไปอีก แต่ก็ ชนะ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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว yes <laughs> เมื่อกี้เล่นผิดนี่แบบใจหายวาบเลยอะ บวกอีก 27 นะคะ แต่ก็ยังไม่ขึ้นอีกอะ ทำไมล่ะ <laughs> ทำไมฉันไม่ได้ขึ้นตำนานอะ เซ็งเลย ก็วันนี้นะคะ เล่นไป 5 ครั้งนะคะ สำหรับตัว PVP นะ เราชนะไป 4 เลย แล้วก็แพ้ไป ทีเดียวเองนะ โอ้โห คนนี้เขา 44 นะ เลเวล 44 อาจจะแพ้เพราะว่าเรา อัปเกรดมันสู้เขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน Defense ทีม Defense นิดนึง เอ๊ะ ทีม Defense ฉันเป็นตัวนี้อยู่เหรอเนี่ย อ๋อ ฉันต้องเอาริวเข้าไปนะ แล้วก็ เอ๊ะ เอ๊ะ ทีมนี้ฉันเป็นอะไรอะ ทีมบุก อ๋อ โอเค เสือขาวไม่ได้อยู่แล้วเนาะ โอเค งั้นจริงๆแล้วอันนี้ก็ควรจะเป็นเหมือนกันนะ <laughs> ควรจะเหมือนกันนะ จริงๆแล้ว ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าตัวที่เล่นทีมที่เล่นอยู่มันโอเคอะ เอาเสือขาวลงมาใช่ไหม แล้วก็เอาตัวโคนี่เข้าไป น่าจะประมาณนี้น่าจะโอเคนะคะ นี่เปลี่ยนทีม defense ซะหน่อย เรียบร้อยก็สำหรับวันนี้เนี่ยเอาชนะไปได้4ครั้งนะคะแล้วก็แพ้ไปครั้งหนึ่งเสียดายจังเลยไม่งั้นนี่จะเป็น all kill เลยทีเดียวนะแล้วก็อาจจะขึ้นเป็นตำนาน3ได้แต่ว่า เดี๋ยวต้องเล่นให้ขึ้นให้ได้อะมันเกือบแล้วเนี่ยดูดีอีกนิดเดียวเองนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์พี่กูด้วยวันนี้กูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger และ PVP มันๆแบบนี้แล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า